JY ค่ะคุณพี่ หนังอ้อยเงา สำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ฐาน สิบ ค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะจะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งค่ะนะคะ ด้านในตัวนี้เนี่ยมันจะล็อก สอง ชั้นนะ กัญญาล็อกให้ดูก่อน ล็อกชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือกระดุมแม่เหล็กคุณพี่เห็นไหมกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ล็อกชั้นที่หนึ่ง ล็อกชั้นที่สองก็คือซิปที่อยู่ข้างใน ช่องใช้งานของเขาค่ะ ตัวนี้กัญญาไม่ได้ ซับในนะคะ ตามด้วย ช่องล้วงตัวเนี้ยล้วงลงไปได้สุดก้นกระเป๋า ล็อกที่สองค่ะ คือช่องซิปตรงกลางนะคะ ช่องซิปตรงกลางกระเป๋าตรงนี้ คุณพี่รูดเปิดไปค่ะ นะคะ ถุงผ้าซับในด้านในกัญญาทำไว้ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยเหมือนเดิมก็คือมี pocket ให้ มีซิป secret ให้ที่ด้านหลังเรียบร้อยเหมือนเดิม และสายสะพาย crossbody เกี่ยวที่สองข้างซ้ายขวาแบบนี้เหมือนเดิมค่ะคุณพี่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาป้ายเต็มค่ะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ราคา ซี เอฟ ลดไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สีที่หนึ่งค่ะ สีดำนะคะอ่ะคุณพี่ สีที่สองค่ะ คือสีน้ำตาลค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้คือสีแทนนะคะ สีแทนค่ะ ถัดไปค่ะ ตามด้วยตัวนี้คือสี ม่วง ถัดไปค่ะ คือสีเขียวค่ะ คุณพี่ ทั้งหมดทั้งมวล ห้า สีพร้อมส่งนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท